สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เจ๊ปังก็จะพามาปลูกมะม่วงนะคะ เราเอามาเสริมต้นที่เขาตายแล้วนี่นะคะ ต้นนี้ตายแล้วเนาะเจ๊ปังก็ปลูกเสริมเอาไว้อะค่ะ ปลูกไว้กินในบ้านของเรานะคะ ต้นนี้นะคะที่ซื้อมาออกดอกแล้ว เป็นมะม่วงโชคอนันต์นะคะ สามฤดูนะคะเขาปลูกได้ทุกสภาพดินเลยนะคะ อากาศที่บ้านจะแรงมาก ฝนก็ไม่ตกเลยนะคะ ลมพัดไปพัดมานะคะ เดือนนี้ก็ไม่ตกเลย เข้าหน้าฝนก็ไม่มีฝนเลย ที่ซื้อมาปลูกนะคะ สูงท่วมหัวนะคะ สูงสูงมากเลยนะคะ นี่มีดอกด้วย ต้นละสองร้อยบาทนะคะ ก็ถือว่าไม่แพงเนาะ เราปลูกเราได้กินลูกเลยอะค่ะ ต้นใหญ่มาก เราก็จะมาขุดหลุม ให้กว้างพอประมาณเนาะ เพราะว่าต้นมะม่วงของเราเนี่ยค่ะ ต้นใหญ่ มืออาชีพนะคะ ปลูก เราก็เอามาแทนต้นที่เขาตายแล้วนะคะ ปลูกทดแทนกันไป เราก็จะได้มีมะม่วงกินตลอด นี้ก็จะเป็นกล้วยหอมนะคะ เอามาปลูกสองต้น ผสมปุ๋ยคอกลงไปนะคะ แล้วก็พวกใบไม้ที่เราหมักเอาไว้อะค่ะ เศษฟาง ผสมอีกครั้งหนึ่ง ให้ดินข้างล่างเขาร่วนซุยนะคะ รากเขาจะได้หาอาหารได้เก่งอะค่ะ รากทั้งนั้นแหละ เราก็จะใช้ปุ๋ยที่เราหมักเอาไว้นะคะ เป็นพวกเศษใบไม้แห้งๆนะคะ แล้วก็ดินที่ปากหลุมเนาะ ที่เราขุดออกมาค่ะ ผสมกัน แล้วก็จะมีปุ๋ย คอก ตาก็จะใช้ดินถุงนะคะ ผสมไปด้วยค่ะ จะเป็นดินก้ามปูเนาะ เราก็จะใช้ฟางคลุมอีกครั้งค่ะเวลาเรารดน้ำไปนะคะ ดินหน้าดินจะไม่แห้งอะค่ะ ดินเขาก็จะชุ่มชื้นตลอดเลย เราก็จะใช้ดินนะคะ ที่เหลืออยู่เนาะ เราก็เอาใส่ไปค่ะ แล้วก็จะมีพวกปุ๋ยคอกด้วยนะคะ ตาเขาจะใช้ปุ๋ยคอกนะคะ เป็นขี้วัว นะคะ ท่านผู้ชมมีปุ๋ยคอกอย่างอื่นก็เอาใส่ได้เลยนะคะ เราก็ใช้ดินที่เราขุดออกมาค่ะ ทำรอบๆอีกครั้งเนาะ เราก็มารดน้ำให้ชุ่ม นะคะ ปลูกใหม่ๆนะคะ รดน้ำให้ชุ่มเลย ส่วนมะม่วงโชคอนันต์นะคะ สามฤดูนะคะ ออกดอกให้เราเก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยที่ยายปันชอบเอามาปลูกเนาะ เราก็จะได้กินดิบด้วย กินสุกได้ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ลองหามาปลูกดูนะคะ ที่บ้านเนี่ยค่ะ สักต้น สองต้นก็ยังดีนะคะ ปลูกง่ายๆค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผัก ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ